อีกอย่างหนึ่งพอเรื่องเนี่ยถ้ามันถึงขั้นปปชเนี่ยโอ้โหใช้เวลาแน่ๆ
เออเราเห็นความเคลื่อนไหวฝ่ายบิ๊กโจ๊กนะคะพยายามที่จะให้เอาสำนวนไม่ว่าจะเป็นคดีมินนี่
นะฮะ ครับ
บี เอ็น เค Master นะคะให้ไปรวมไว้ที่ปปช.ปรากฏว่าช่วงนี้ปปช.เขามีการประชุมคณะทำงานกันเหมือนกันแล้วมันมีความเคลื่อนไหวอะไรแปลกๆบางอย่างออกมาไปดูกันไหม
อือฮึ อืมใช่ครับเพราะว่าเขาประชุมกันก็ประจำสัปดาห์อยู่แล้ว
อืม ใช่เมื่อวันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าใช่แต่วาระที่สำคัญก็คือเรื่องของสำนวนคดีมินนี่
อืม มีบินนี่หนึ่งกับสองอ่า
หนึ่งสอง ใช่นะฮะที่มันจะมีส่วนของเจ้าพนักงานด้วยแล้วก็มีพลเรือนบวกเจ้าพนักงานแล้วก็มีส่วนของที่ไปพัวพันกับทางบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ
นะฮะซึ่งคณะกรรมการปปชปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยคือมีมติสี่ต่อหนึ่งที่จะให้นำสำนวนคดีมินนี่หนึ่งและสองเนี่ยมาพิจารณาเองนะครับ
ก็คือปปช.ทำเองไม่ส่งกับพนักงานสอบสวนเพราะฉะนั้นมันก็เลยอยู่ที่ปปช.เนี่ยแหละตามที่ทางบิ๊กโจ๊กก็รับรู้รับทราบอืม
ใช่ ไม่ส่งกลับ ครับแต่ว่าในที่ประชุมเนี่ยก็มีทางอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมก็คือคุณสุวรรณาสุวรรณจูทะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยก็เลยมีความเห็นขึ้นมาในที่ประชุมเนี่ยบอกว่าจริงๆควรจะเอาสำนวนทั้งหมดเนี่ยส่งกับพนักงานสอบสวนนะเพราะว่าคดีมินนี่เนี่ยมีการส่งฟ้องไปแล้วคือมินนี่หนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
ส่วนคดีมินนี่สองเนี่ยคือมันมีประเด็นที่เกี่ยวข้องว่าเจ้าหน้าที่ปปชเนี่ยจะเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการทำสำนวนหรือเปล่าอย่างไรแล้วมันจะมีผลกระทบในข้อกฎหมายหรือว่าปปชเนี่ยจะถูกมองว่ามีส่วนได้ส่วนเสียหรือเปล่า
ก็คือว่าปปช.จะโดนด้วยอ่ะพูดตรงๆเลยทำคดีนี้ไงปปช.ทั้งขึ้นทั้งร่องก็ต้องโดนก็เลย
อ่า ครับ
safe safe ส่งกลับไหมและที่สำคัญเขามีการแจ้งด้วยนะคะว่าคณะกรรมการปปช.เนี่ยมีกรรมการเพิ่มมาอีกหนึ่งจากห้าเป็นหกใช่ไหม
ใช่ ครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องรอจริงๆจะต้องรอฟังก่อนนะฮะ
เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อนนะคะว่า
อืมจะต้องรอฟังก่อน
สุดท้ายแล้วปปช.
มติออกมายังไง
เนี่ย สุดท้ายแล้วปปช.เนี่ย
ครับ
จะเก็บสำนวนไม่ทำเองหรือเปล่านะคะเพราะยังไม่ได้มีมติส่งใช่
ใช่หรือว่าจะส่งคืนกับ พนักงานสอบสวนอ่า
ก็ต้องรอติดตามแล้วกันในขณะที่ทางฝ่ายบิ๊กโจ๊กเองเขาพยายามจะเอาคดี บี เอ็น เค เนี่ยมาสเตอร์เนี่ยรวบเลยไหนๆก็รวบแล้วเป็นคดีเดียวกันก็ส่งให้ปปช.ดิพนักงานสอบสวนไม่ต้องดำเนินการแต่พนักงานสอบสวนก็ไม่สนไงเพราะฉะนั้นนะคะพนักงานสอบสวนเขาก็ยืนยันในการเดินหน้าเขาเรียกว่า เออเขาส่งหมายเรียกไปสองรอบแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ
เดี๋ยวรอรุ้นแล้วกันว่าจะมีรอบสามไหมหรือว่าจะขอศาลออกหมายจับเลย
อืม
ต้องรอติดตามสัปดาห์นี้ค่ะ
แต่ย้ำนะฮะว่าปปชของเมื่อสักครู่เนี่ยคือคดีมินนี่หนึ่ง สอง
ค่ะ
อ่ายังไม่ได้มาพูดถึง
บี เอ็น เค Master
บี เอ็น เค Master Venus Master อะไรหลังๆที่มาแฉกัน
ค่ะ
อืม
ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรโอ้โหยิ่งกว่าดูหนังบู๊อีก
โอ้โห
ช็อตต่อช็อตแต่ละวันมันจะมีประเด็นใหม่ๆเข้ามาให้ติดตามแล้วก็เกาะติด
ยาว